ไม่เหนื่อยด้วย
อะเอ๋ ทักทายยามบ่ายครับผมดูเล่นน้ำแม่แม่ เตื้องโอ้ย ดูสภาพ
ดูโลก
สปาดินทรายเด่น
ดู โลกเล่นกับอันนี้ ไม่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  พี่ก็กดในอันนั้นสิ พี่ไม่รู้หรอถ้ากดในอันนั้นอ่ะก็เกมใหม่ก็ต้องใช้เงิน
เตื้อง <laughs> ดินทรายเนาะแล้วก็เอาน้ำใส่นะคะแม่แม่คะให้มันเย็นเย็นชุ่มชุ่ม สุขใจเขาแล้วพุ่นนะ คลายร้อน สปาดินทรายครับผมใช่ไหมลูก
อ๋อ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 
ทักทายยามบ่ายนะคะ
อู้
อากาศร้อนมากค่ะแม่แม่ร้อนแล้วแบบ
อู้ฮือ
ลมร้อนอะเนาะ ร้อนแห้ง
ถ้าถ้ามันถ้ามันได้ฟังแบบไกลๆอ่ะ มันได้ยินว่าเรียนแม่ก่อน พี่โซ กี่องศา สี่สอง สี่สอง พี่โซ
ตุ้งตุ้ง
ไอเพลงเมื่อกี้
ตุ้งตุ้ง
ฟังฟังไกลๆก็ หนูได้ยินว่าเชียงก่อน เชียงก็แปลว่าอะไร
ตุ้งตุ้ง
อย่าอะไร
อืมอืมโอ้จับไม่ได้นะ <laughs> จับไม่ได้บ่ไม่เอ้ย ตุ้งตุ้ง ต้นตอนน้ำล่ะต้นตอนแหน่ปะกะเต่าบ่ ก็ต้องไอ้มอจิเตอะหนึ่งอะเนาะ รถไซโกเน่บ่ เออจิกะจีฮะ <laughs> นั่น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 
ชื่อพี่เขียนยังไงวะ
จะจับแต่โทรศัพท์เขาได้นี่นี่
ภาษาไทย ปอปลาปอปลาสระอีปอปลาไม่ตี ไม่ตีหมายเลขเจ็ด เอาอ่างบอยไม้ซอ
สวัสดีครับผมเร็ว สวัสดีครับผมโอ้ยไหม สวัสดีครับ
อ่าง
สวัสดีครับผ
ดูดูเขาลง
ม สวัสดีครับผม
เอาไม่เอาไม่ไม่ได้ยิน
สวัสดีครับผม
ไม่รู้ไม่ได้ยิน ปอปลา
หาเพื่อนเล่น
หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ด แล้วก็ออ่างแล้วก็ออ่างบอใบไม้บอใบไม้
นี่ไงเพื่อนหนู
ปลา
หน่อย
ปลาสระอีสระอูไม้โท สระอู
สวัสดีครับผม <laughs> ตูด
อ่าง
ตูดคือไงแท้
บอใบไม้ แล้วก็ ปอปลาสระอีไม้โท
อันนี้มันเป็นดินทรายนะคะแม่แม่
ปลาดุ
อันนี้เราแบบ ให้มันแบบ แฉะๆแบบนี้เนาะให้อาหลาน้อยเขาเล่นให้แม่วงเดือนนะคะกินหญ้ากินอ้อยกินต้นกล้วยอยู่ครับผม <laughs> อะไรนี่ทำไมนิ่มแท้เอ้ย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  เอ้ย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 จับไม่ได้เลยจับไม่ได้เลยบอกให้จับเด้อ สะบัดหัวออกด้วยนะ อืม โอ้เล่นกับพี่ยีราฟ ไหนพี่ยีราฟ อ่ะเตืองแล้วเตือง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  อ่ะเตืองเตืองเออนอนกับพี่ยีราฟ กัดอ่าเขาพี่ยีราฟ เขาหายข้างหนึ่งแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมเขาพี่ยีราฟ หายข้างหนึ่งแล้ว นี่แหละอาละน้อย อาละน้อยเป็น นี่แหละค่ะผู้ก่อ ก่อการ ทำร้ายยีราฟ <laughs> ยีราฟคู่ใจเออ เติมลมไม่ได้แล้วนะคะน้องรั่วแล้วค่ะแม่แม่ มันจะเล่นแบบนี้แหละอาละน้อย มันจะอยู่ทนทาน ทนทานกว่านะคะแม่แม่ นะลูกเนาะ ของเล่นเขา มียางรถมีล้อรถนะคะมีพี่ยีราฟแล้วก็มีลูกบอล แค่นี้ก็พอใจแล้วละน้อย เด็กน้อยอารมณ์ดีค่ะ โดนน้ำได้ความเย็นได้ทรายเย็นๆนะคะเห็นไหมนี่เริ่มแห้งแล้ว มันเป็นดินทรายนะคะมัน มันซึมซับน้ำง่ายเนาะแม่แม่มันซึมซับเร็วอยู่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้นอนทับ ล้อรถหึ มัว
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยมันคือ อะไร
อืม
ค่ะ
ทำไมนิ่งแท้ ทำอะไร
สาม
โอ้ ฉี่แตก <laughs> เบ่งฉี่
ที่เขียนตัวหนังสือ
สองเดือนกว่าแล้วนะคะแม่แม่เกิดวันที่สิบ สิบกุมภานะคะ เด็กชายบุญมี หาเพื่อนเล่น
มาเขียนก่อนทีนี้จะดู
มาทักทายยามบ่ายนะคะแม่แม่ฝากอาละน้อยกับแม่วงเดือนด้วยเด้อนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ่ายมาให้ดูสั้นๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้น้องควานขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีจ้าโอ้ย <laughs> ดูเบิ้งความดื้อ ล้มลุกคลุกคลาน โอ้ยเนาะ อือ เนาะวงเดือนขี้ดื้อแห้ง ลูกชายเธออุ้ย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  โอ้ย เตะลูกทำไม <laughs> ทำไมเลี้ยงลูกด้วยลำแข้งล่ะวงเดือน อุ้ย ลงโทษลูกบอก เนาะ เออทำแบบนั้นไม่ได้เด้อขาหลังเลยเมื่อกี้ไม่แม่เห็นไหม โอ้ยเนาะลูกไปลื่นล้มใส่ตรงของกินเขาดิวงเดือนนิสัย เดี๋ยวลงคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณพ่อคุณแม่เบอร์ <laughs> เลี้ยงลูกด้วยลำแข้ง
ตอนนี้นะ ฉันก็